ธรรมรัตนะสังฆรัตนะได้สมบูรณ์แล้วในโลกนี้ บัดนี้เราทั้งหลายแลมาประจบมงคลสมัยอาสาตุนมีวันเพ็ญ ที่รู้พร้อมกันว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงประกาศพระธรรมจักรเป็นวันที่เกิดขึ้นแห่งพระอริยสงฆ์และเป็นวันที่พระรัตนตรัยสมบูรณ์ คือครบทั้งสามรัตนะเราทั้งหลายจึงมาประชุมพร้อมกันที่นี่ถือเครื่องสักการะนี้ทำกายของตนให้เป็นดังภาชนะ เครื่องสักการะ ระลึกถึงคุณตามความจริงทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นจะทำประทักษิณซึ่ง สามรอบซึ่งสถานที่แห่งพระปฏิมาอุโบสถแห่งนี้ บูชาด้วยสักการะอันถือไว้แล้วอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้ว แต่ยังปรากฏอยู่ด้วยพระคุณสมบัติอันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายพึงรู้ได้โดยอตีตารมณ์ จงทรงรับเครื่องสักการะอันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ถือไว้แล้วนี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
อะไรนะครับผม ให้ดูเป็นมุมกว้างๆ ของผมก็เป็นดอกบัวนะครับผมนี่ ของจอนนี่ อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะครับทุกท่านวันนี้วันอาสาฬหบูชา นะครับ ท่านใดที่อยู่บ้านไม่ได้เวียนเทียนก็เวียนกับผมได้เลยนะครับ สาธุบุญร่วมกันเราก็ร่วมกันตั้งอธิษฐานจิตเนาะ เราชาวพุทธ นะครับทุกท่านที่ร่วมกันติดตามข่าว อะไรดี นะครับ ข่าวเชื่อมจิตซึ่งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา นะครับเราชาวพุทธทุกคนช่วยกันตั้ง อธิษฐานจิตนะครับผม เดี๋ยวบอกเลย เดี๋ยวต่อ ผมต้องถือระวังนะครับทุกท่านเพราะว่าถือกล้องด้วย นี่นะครับ เราก็สวดอิติปิโสนะครับผม สวดไปเรื่อยๆนะครับ เอสะภะคะวะโตสาวก โย โย ทักขิเนโยอัญชลิกรณิโย ตรังบุญญาเข โลกัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู ตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโต ปุญญเขตังโลกัสสา ติ สาธุ โอเคครับผม เราได้ ตอนนี้ คนเยอะนะครับผมเราก็รอคิวนะครับ อันนี้ผมยังคงอยู่ที่เกาะสมุยนะครับทุกท่าน ยังอยู่ที่เกาะสมุยก็อยู่จนถึง สิ้นเดือนนะครับผมแล้วก็ ไปเจอกันที่ศาลเยาวชนคดีเชื่อมจิตเหมือนเดิมนะครับวันที่1แต่ผมจะไปก่อนสักวันสองวันนี่แหละนะครับ มันพอดี ที่วางไม่พอนะครับผมคือเต็มถาดเต็มถ้าเกิดว่าไปวางก็จะร่วงลงพื้นผมก็เลยวางไว้ตรงแท่นศิลา นะครับ เพราะปกติบ้านผมเขาก็วางกันแบบนี้ นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าอยู่แถวบ้านผมก็คือว่าดอกไม้เนี่ยคือไม่ได้มาบูชาที่วัดเก็บมาเองที่บ้านแล้วก็เอาวางไว้ที่โบสถ์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผมที่มันเหมาะสมอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไป ไหว้พระด้านในก่อนที่จะกลับนะครับผม ไป
อนามาเส อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายะกุณุตตรา อาจาริโยปาการาจามาตาปิตาจยะปากา ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา รา มมาราชาอินทาจตุโลกาปาลาจเทวตา ยาโมมิตามานุสาจามัจจกาเวริกาปิจา สัมเพสันตาสุขีโหนตุปุญญานิภากาตานิเม โส ขังจาติวิทังเทตุขิปังภาเปทโวมะตัง อิ มินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจา ทิ ปาหังสุลเพเทวะตันหุปาทานเชตนัง เย สันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมัง นา สันตุสัพพทาเยวายะถาจาโตภเวภเว อุ ชุจิตังสติปัญญาสันเลโคริยังหินา อา ลาลาปันตุ โนภาสังกาตุญจวิเยสุเม พุทธาธิภาวะโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโม นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมัง เต โสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา ทา สะปุญญากิริยานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา เย เกจิคุณทากาปานมหันตาปิมยาหาตา เย จานิเกปมาเทนะกายวาจามเน วะ ปุญญังเมอนุโมทันตุคันหันตุพลมุตตมัง เว ราโนเตปะมุญจันตุสัพพะโตสังฆามันตุเม อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ เรียกถวายแนบพระพักตร์ดีๆครับ